คุณพี่น้องมาเบิ่งลาบเป็ดครับ กินลาบเป็ดนำกันครับพี่น้องครับคุณนี่ถุงผักครับ ร้านลาบเป็ดป่าวงพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับ เห็นแล้วก็คิดอยากเลยครับ แนวคอลาบเป็ดเนาะคนมักแหมเฮ็ดจั่งใดครับ มาครับพี่น้องครับ คอลาบเป็ดคอลาบเป็ดนี่พี่น้อง กินนำกันนะครับลาบเป็ดร้านป๋าวงนะครับพิกัดก็อยู่หม้องเก่าแล้วครับลาบเป็ดร้านป๋าวง เอ่อหมู่บ้านเย็นสิริทางเข้าวัดเกษมทรัพย์พัฒนารามหาแยกกกโพเอ้อบ่แม่นหาแยกเอ่อบ้านหนองผักแว่นโอ้ยหัวใจแม่งเด้บอกแต่หาแยกกกโพ <laughs> เอ่อหลังโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะครับ ผมทางเข้าวัดเกษมทรัพย์นะครับ อ่าเส้นหมู่บ้านเย็นสิริเด้อพี่น้องเด้ออืมถุงผักครับ จัดให้ จำน้ำคือเก่าครับ ซิมน้ำแซ่บบ่ อืม ที่เหลือก็ ผักโหระพา อืม อื้อหือบ่ได้กินโดน สิบห้ามื้อแล้วที่บ่ได้กินลาบเป็ด ต้องไปเอาช้อนมาซดจักเที่ยแล้วพี่น้อง อืม อืม ใบบักหูดทอด เดี๋ยวเอาช้อนซดจะเข้ากันครับ โอ้ยลืมช้อน เฒ่าแล้วบ่เจ้าของก็ได้ ลืมช้อนซดลาบเป็ด เอ้า อืมได้แล้วครับ <coughs> ใบบักหูดทอด อื้อหือ ขึ้นดังหินๆเลยครับ จวดๆนำกันครับ อืม กินผักหลายแฮ่งดีเด้พี่น้อง เป็นสมุนไพรในตัว นะครับ อย่างเช่นเอ่อผักอีอีเลิศนี่หรือ ใบชะพลูนี่เขาว่าบำรุงไตพะนะ มะระขี้นกก็ ลดน้ำตาลในเลือด อืม ทำไปที่บ่เพิ่นว่า ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็คือยังช่องครัว Channel นะครับเรากิน บักพริกเป็นกำ อันนี้บ่สู้เพิ่นดอกครับ อ่ะ ลองเบิ่งดูคือเพิ่นเบิ่งกันน่ะ อืม ต้องสดน้ำนะแม่ แซ่บเว้ยข้าวลาบเป็ดป๋าวงโอ้แซ่บแซ่บ สมกับอยากอยู่ดอก อื้อหือ โอ้ สุดยอดปรารถนาครับ มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ของแซ่บ เครื่องในครับนี่ เดี๋ยวมื้อหลังสิสั่งแบบใส่เลือด มากินให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ เขาเอิ้นหยังก็อ่ำบ่ ป๊าดบักพริกเผ็ด โอ้เครื่องเหงื่อแตกเครื่องแซ่บเอา เอาเข้าไป หาน้ำก่อนนะครับเผ็ดเผ็ด แต่ว่าท่านอิ่มดอก โอ้ พริกบ้านไว้นั่นนะ อ่ะสู่ต่อไปเลย โอ้ พี่น้องสดคำนี้ มีหอมพร้อมเพิ่นว่าขอหอมแหน่ บ่ผิดหวังอีหลี ลาบเป็ดป๋าวง อื้อหือ ประกาศหินห่าวใส่ อืม คือเด็ดแต่ว่า เผ็ด ยังบ่ทันอิ่มเลยครับ มันเผ็ดสู้ต่อ <laughs> ขอโทษขออภัยครับ โอ้ ปัดโธ่ ความเผ็ดบวกกับผักกาดหินพี่น้องคิดเบิ่ง <laughs> อืม ได้ได้ได้ ได้การ <coughs> เครื่องในหลายครับ เพราะว่าต้องสั่งก่อนห้าโมงเช้าแต่ถ้าเราไปสั่งเที่ยงครึ่งนี่มันบ่ครบ <laughs> ขายดี อื้อหือ แซ่บขนาดนี้เลยเหรอ หนังก็หลายครับลาบเป็ดต้องมีหนังด้วย มีหนังมีเครื่องใน อืม อืม พี่น้องผลงาน โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ อืม เออเบิดเลยครับ อืม เออ อืมบ่อิ่มหรอกครับน้ำเดี๋ยวเอาน้ำมาอีกกัน ปิดของเขาไว้กันครับ เออ ทั้งเผ็ดทั้งน้ำตาเหี้ยแตก เออ เออโอ้ยขอโทษขออภัย <laughs> แซ่บซะแล้วอืมผลงานครับผม ลาบเป็ดป๋าวง ชุดหนึ่งเรียบร้อยครับ ทำลายหลักฐานแบบเคลียร์ ขอบคุณพี่น้องในการรับชมครับ